กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าลึกที่เต็มไปด้วยความเขียวชอุ่ม และเสียงนกร้อง มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายจอมซน นกฮูกผู้รอบรู้ กวางผู้ใจดี และสุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ แต่ถึงจะอยู่ในป่าเดียวกัน พวกเขากลับไม่ค่อยไว้ใจกันสักเท่าไหร่ เพราะต่างก็มีความกลัวและความระแวงในใจ วันหนึ่งเกิดภัยแล้ง น้ำในลำธารแห้งเหือด อาหารเริ่มหายาก สัตว์ทั้งหลายเริ่มถกเถียงและโทษกันเองว่า ใครเป็นต้นเหตุ สุนัขจิ้งจอกหัวเราะเบาๆ แล้วบอกว่า ถ้าเราต่างคนต่างอยู่ เราก็อดตายแน่ แต่ถ้าเราร่วมมือกัน เราอาจจะหาทางรอดได้ ตอนแรกไม่มีใครเชื่อ แต่เมื่อนกฮูกพูดเสริมว่า การรวมพลังต่างหาก คือกุญแจสำคัญ ทุกตัวจึงเริ่มคิดตาม พวกเขาเริ่มแบ่งหน้าที่กัน กระต่ายขุดโพรงหาน้ำใต้ดิน กวางใช้เขาเขี่ยดินช่วย สุนัขจิ้งจอกออกสำรวจเส้นทางใหม่ๆ และนกฮูกบินสูงคอยชี้ทิศทาง หลายวันผ่านไป ในที่สุดพวกเขาก็พบแหล่งน้ำใหม่ที่ซ่อนอยู่หลังโขดหินใหญ่ ทุกสัตว์ดีใจจนร้องลั่นป่า ตั้งแต่นั้นมา สัตว์ทั้งหลายก็เลิกระแวงกัน และอยู่ร่วมกันด้วยความสามัคคี พวกเขารู้แล้วว่า ความไว้ใจและความร่วมมือ คือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าความกลัว